ครับ มันเต็ม เขาพอมันเต็มเขาก็เลยให้แจก มันมีน้ำส้มอยู่นะ
เบอร์9อ่ะเบอร์9ออกห่างหน่อย เบอร์9
จอดวางเลย
นี่คือคำสั่งจากครูบาทำอย่างนี้ ช่วงไม่มีคนห่างได้ฮะ
ขนาดนี้ อีสั่งยังไม่ตื่นเลย
สวัสดีนะครับสวัสดีแฟนเพจแฟนข่าวทั่วไทยนิวนะครับ บรรยากาศสดๆนะฮะ มุ่งหน้า วัดปากดงท่าสารนะครับ บนเขาดิน
ใครห้ามเปิดประตู22นะ
อำเภอเดอะมังบาท
ประตูหน้าถ้าเปิดแล้วก็คิวสั่งหล่นแน่ หัวได้พลาดประตูไว้ที่เรียบร้อย ครับ
อีคิวซังยังไม่ตื่นถูกต้อง
โอ้ยังไม่ตื่น
เก็บตังค์นะเก็บตังค์ค่ารถด้วย รับแจ้งมีตังค์อยู่1,100
เตรียมครับเนน
ถึงไหนแล้วจะถึงวัดปากดงค่ะ ปากดงท่าสารนะฮะ จะเข้าเขตจังหวัดสิงห์บุรีแล้วนะครับ พี่น้องสิงห์บุรี เตรียมรอกราบขอพรหลวงตาได้ในวันพรุ่งนี้นะฮะพรุ่งนี้เข้าเขตสิงห์บุรีแน่นอนครับ ลพบุรีก็รอในวันถัดไปนะฮะ
เฮียกูเดินจะเข้าชุกเลยเว้ยเนี่ยให้
โอ้ยเฮียนั่งอยู่ในรถเฮียเพิ่งจะมาลองเดิน
ผมเดินอย่างแบบลุกเลย
เอฟน้ำเย็นให้กินแก๊กขวดนึง เป็นมงคลของลูกหลานนะครับ
ลงไปดิอย่าลงไป
ได้
ไม่ต้องกิน บ้านก็มีเยอะแยะ
เดินได้เหรอ เดินยังไง เราไปมา เรามาแล้วก็เดินมา
เอาจ้าปล่อยไปเลยครับถนนโล่งครับ
ลอตเตอรี่มาอีกแล้วลอตเตอรี่ ดูด้วยครับดูด้วยครับลอตเตอรี่มาอีกแล้ว
สาธุอนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะครับ
ไปวัดเลยแกไม่ต้องจอดขวางหรอก เดี๋ยวเต็มแล้วไปเลย
ขอบคุณนะครับ400คนดูนะฮะ ฝากกดไลค์กดแชร์กันไว้นะครับ สาธุอนุโมทนาบุญ เป็นสะพานบุญ ร่วมกันนะครับ เบอร์9รูปหล่อ เดี๋ยวจะแจกใบแดงละ
เดี๋ยวเราถามเขาเลย
เฮ้ย ครับผม ใส่แมสด้วยนะครับใส่แมสนะครับ นั่งตัวตรงครับนั่งตรงครับนั่งตรงตรงครับนั่งตรงตรงครับ นั่งตรงตรงนะครับผมนั่งตรงตรงนะครับ น้ำมาวางไว้เลยครับผม นมนม นมนมครับนมครับนม
ท้องไหมครับ
ท้องครับท้องครับ ท้องครับ ท้องนะครับผม
แล้วถ้าไม่ท้องนะครับ
ถ้าไม่ท้องก็อยู่ตามยถากรรม
ถ้าเกิดหลวงตานะครับได้พบกับ สตรีมีครรภ์นะฮะหรือว่าคนท้องนะครับ ก็จะนำขนมนมเนยนะฮะจะให้ลูกศิษย์ อาสากู้ภัยต่างๆนำขนมนมเนยให้กับคนท้องนะฮะ คนท้องคนแก่เด็กนะครับ คนป่วย นะครับ จะได้ ขนมนมเนยจากหลวงตา ที่ได้รับมาจาก กลางทางนะครับ
เอานมไม่กินนะลูกเอานมไม่ทานนะลูก นมไม่ทานลูก เอานมไม่กินนะลูกเอานมไม่กินนะลูกนะ เอาขนมให้เด็กนะ
ส่งขบวนไทยหนึ่งคันนะครับผม เอาครับตามจับ ถอยมาเลยครับรถไม่มีสวนนะตอนนี้ลงนะครับลง
นั่งตรงครับนั่งตรงครับนั่งตรงครับผมนั่งตรงครับยกน้ำขึ้นเลยครับผม ยกน้ำขึ้นเลยครับ ยกน้ำขึ้นเลยครับผมยกน้ำ
วางไว้เลยครับวางไว้เลยครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่มาเก็บนะ วางไว้เลยค่ะวางไว้เลยค่ะ วางไว้เลยครับเดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่มาเก็บนะครับวางเลย
รถเทรลเลอร์ส่วนขบวนลงไปหนึ่งคันนะครับ
โอ้ทาง
เจ้าครับเจ้าปอมาเลยครับ รถสวนไม่มี
ยกน้ำขึ้นมานั่งตรงๆเลยครับผม ยกน้ำขึ้นมานั่งตรงๆเลยครับผมนั่งก้มลงมาครับนั่งตรงๆนะครับผม นั่งตรงๆนะครับผม นั่งตรงๆนะครับ
ถึงไหนแล้วครับตอนนี้ ถึง สำนักงานเทศบาลตำบลเขาดินนะครับตรงข้ามเทศบาล ตำบลเขาดิน เหลือ17กิโลเมตรถึงบางระจันนะครับ สิงห์บุรี26กิโลเมตรนะครับ สิงห์บุรีครับพรุ่งนี้สิงห์บุรี พรุ่งนี้เข้าเขตสิงห์บุรีแน่นอนฮะ ครูบาไก่นะครับครูบาไก่ แห่งสำนักสงฆ์บุรพาพรนะครับ
ตรงๆครับผมนั่งตรงๆนะครับ นั่งตรงๆนะครับผม นั่งตรงลงมาครับนั่งตรงๆครับผม
นั่งตัวตรงๆนะครับ
ตรงๆครับนั่งตรงๆครับนั่งตรงครับนั่งตรงครับนั่งตรงๆครับ
พี่เหลืออีก5 กิโลพี่
ไม่ไกลแล้วครับไม่ไกลแล้วใกล้ถึง ประมาณนั้นครับ
ผมไม่ไปกันขึ้นเหรอครับ
ผมนี่ไปถึงเลย อย่าฟังนี่ครับ โอ้โหอย่าฟังอย่าฟัง
สุดยอดครับสุดยอด
อย่าฟังอย่าฟัง
ก็จะพูดเป็นสายสารจะต่ำ
ไม่ต้องฟังพ่อ
อย่าฟังอย่าฟัง
ก็จะพูดเป็นภาษาอีสานแต่ออกเลยจะต่ำกล้วย
ระวังพ่อ
มันว่าอย่างกับพี่ อย่าเฝ้าอย่าเฝ้า
นั่งตัวตรงๆครับผมนั่งตรงๆนะครับ คนนั่งก้มครับผมจะท้องง่ายๆครับผมคนท้องนะครับ ขอนมให้คุณท้องนะครับ
เดินเลยครับเดินเลย
ยกสูงครับผมอย่าก้มครับอย่าก้มนะครับ อย่าก้มนะครับอย่าก้มนะครับ นั่งตัวตรงนะครับผม
ยกครับยกน้ำรอเลยครับยกน้ำรอถวายเลยนะฮะ
นั่งตัวตรงนะครับผม
อุ้ยแฝดหรือเปล่านี่
นั่งตัวตรงนะครับผมยกน้ำขึ้นเลยครับยกน้ำขึ้นก่อนนะครับ ยกน้ำขึ้นเลยครับ
ซ้อนแล้วจับไว้นะครับซ้อนแล้วจับไว้นะครับ
นั่งตรงๆครับตรงๆครับผม อย่าโดนนะครับ
ขอความกรุณานะครับแฟนข่าวแฟนเพจนะครับฝากประชาสัมพันธ์นะครับ ขอความกรุณาอย่าจับเท้านะครับอย่าจับเท้าจับจีวรนะฮะหลวงตาท่านจะล้มนะครับผม
มารับชมเพจก่อนนะครับ
นั่งตัวตรงครับผมอย่าก้มนะครับผม
วางเลยครับ
ยกแล้วแล้วก็นั่งตรงๆครับผม ก็ได้ท้องไวครับ
วางมาเลยครับ พอได้วาง
มาก้มนะครับมาก้มนะครับ
พอได้วางเลยนะถ้าใครไม่เหลือก็ยกอยู่นะ พอแล้ววางเลยครับพอแล้ววางเลยแม่
สาธุอนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะฮะ ขอบคุณครับทุกการกดไลค์กดแชร์นะฮะและทุกการติดตามนะครับ
วางมาเลยครับ
ทั้งประเทศไทยและต่างประเทศนะฮะขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับผู้ชมนะฮะ ออกห่างนิดนึงครับออกห่างนิดนึงนะฮะด้านหน้าเปิดทางนิดนึง
เหยียบเงาหลวงตานะลูกนะเหยียบเงาหลวงตานะ
เหยียบเงานะครับ เอาห่างพอเลยตรงๆครับผมอย่าเหยียบเงาพอ
คุณห้อง
ท้องไหมครับ
ท้องไหมครับท้องไหมครับ
ไม่ได้ท้อง
ลงได้เลยครับผมนั่งตรงๆครับตรงๆครับตรงๆนะครับผมอย่าก้มอย่าก้มนะตรงๆครับได้สวยงามครับ นั่งตรงๆครับผมนั่งก้มครับนั่งก้มจับน้ำไว้ครับผม
ทีมงานยกขึ้นรถ
ยกเลยนะครับผม
พี่น้องเราเยอะมากนะครับ
ตรงครับผมนะตรงๆนะครับ
ทุกท่านนะครับวันที่ 24 ธันวาคม 2564 นี้นะครับ
ท้องครับท้องครับท้องไหมท้องครับท้องครับท้องครับ
ท้องไหมครับ
ท้องครับ
ครับ เอาแล้วก็ให้
นั่งตรงครับนั่งตรงครับ
วางไว้เลยครับ
นั่งตรงๆนะครับ
วางไว้เลย วางไว้เลยเอาคนท้องของแท้ละนี่ เอาคนท้องของแท้
ครับ
อันนี้น้ำนะ
น้ำให้ท้องนะ น้ำและนมให้
เอานมให้เด็กไปเลยนะครับ
เอานมให้เด็กไปกินครับ
นมให้เด็กไปดื่มเลยนะพี่นะ
คนนี้คนท้องใช่ไหม
นั่งตรงๆครับผมนั่งตรงๆครับนั่งก้มนะครับนั่งตรงๆครับผม
ตอนนี้ตั้มดัมซิ่งนะครับ มาเปิดไว้ทางเพจนะครับ ช่องยูทูบตั้มดัมซิ่งแล้วก็ช่องยูทูบ ฝากพี่น้องเข้าไปติดตามให้ด้วยนะครับ ยูทูบก็ลงนะครับเพจก็ไลค์นะครับพี่น้อง
ไม่ขอไม่ขอไม่ขอให้ครับผม ไม่ต้องห่วงครับผม
ไปไหนครับอาจารย์
นี่ไง
โอ้มาหน้าวัดแล้วนะครับ
ใช่หรือ
ใช่มั้ง ก็โรงเรียนนี่บ่า
มีแมสด้วยนะครับ มีแมสปิดแมสด้วยครับผม
เอา ไม่ได้ร้องไห้ทำไมร้อง
ไปน้องฝากหน่อยครับ
เป็นลม
คนเราบอกจะมาส่งให้สุดทางก่อนสุดทางหนีครับพี่น้อง ไอ้จริงน่าจะนู่นให้ถึงซุ้มประตูวัดก่อนก็ได้ นั่งตัวตรงๆครับยกของขึ้นมา
วางไว้เลยครับเดี๋ยวเขามาเก็บครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่มาเก็บครับ แม่จะมีรถมานั่งดู เจ้าหน้าที่ เอารถสบาย สีกัน แว่นเมื่อวาน ไปให้เบาหินไปแล้ว
ทำไมอ่ะ ทำไม
พนักงานกันนะครับกันหน่อย
อ้าว
ไปด้านในไปด้านใน แล้วต่อพี่ไปด้านในเลยพี่ ไปแล้ววันนี้นะ วันนี้จะไหวไหมวันนี้
ยกน้ำครับยกน้ำขึ้นนะครับยกน้ำขึ้นนะครับ
เดี๋ยวไปลูก หรือว่าไปกินอะไรลูกกินอะไรว่าข้าวให้
เอาลงลูกเดียวครับผม
ค่อนข้างวุ่นวายนิดนึง
โอเคครับ
เรียบร้อยแล้วอยู่ในความสงบแล้วครับ อยู่ในความสงบแล้ว
จับมือครับจับน้ำไว้นะครับผม
นี่หลวงปู่ภาวนา
แมสใส่แมสนะครับผม
หลวงปู่ภาวนา
วัดเนี้ย
ชื่อวัดอะไรผมลืม
ไม่มีแมสก้มมันลงนะครับก้มลงนะครับผม
อะไรนะ วัดปากอะไร นั่งตัวตรงครับนั่งตัวตรง
ก้มครับจะก้มครับจะก้ม
นั่งตัวตรงครับตรงตรง
นั่งตรงนั่งตรง ออกมาออกมาออกมาเลยออกมาออกมาเลย
มีแมสใส่แมสนะครับ
ออกมาลูก
อันตรายนะครับอันตรายมากนะฮะไม่มีแมสกันเลย
ท้องครับผมท้อง
ครับเอาลงมาใต้น้ำ
ยกน้ำยกน้ำก็ได้ยกน้ำ
ไม่ค่อยดีนะครับ
รับเลยรับเลย
สาธุครับสาธุครับ น้ำเราแก้เป็นทานเป็น อันนี้ได้นะครับ เป็นยาได้นะครับเดี๋ยวจะมีลูกไฟมาเก็บครับ
เดี๋ยวเจ้าหน้าที่มาเก็บครับ วางไว้เลยวางไว้เลยหลวงปู่แล้ววางไว้เลยครับ มีเจ้าหน้าที่มาเก็บนะครับ
เข้ามาถึงข้างในแล้วนะครับ เข้ามาถึงข้างในวัดแล้วนะครับตอนนี้ครับพี่น้อง
เดี๋ยวมีเจ้าหน้าที่มาเก็บนะครับวางไว้เลยแม่วางไว้เลยครับ
สาธุสาธุครับผม
วางไว้เลยลูกเอาน้องให้ วางไว้เลยครับวางไว้เลยเดี๋ยวเจ้าหน้าที่มาเก็บครับ ถวายเรื่องสิเรื่อง ถวายในวัด อสมเหรอครับอสมครับ อ๋อแต่ก็ไม่ทัน
ห่างพ่ออย่ามาใกล้พ่อนะครับ ห่างพ่อครับจะแจก
ถ่ายรูปนะครับ เสร็จแล้วโอเคครับ ข้างในออกได้ออกเลยครับ ข้างในออกเลยครับข้างในออกเลยน้ำวางไว้อย่างเดียวครับน้ำวางไว้ เล่นเจ็บคอเลยงานเนี้ยประชาชนออกได้เลยครับ
ทำให้เป็นแบบนี้เขากดหมดเลย สัญญาณมันดีนะทำเป็นแบบนี้เขากดเอียง
อ๋อเดี๋ยวมันขึ้นเองถ้าอย่างนี้ตัดเสร็จสิ้นเลยนะ
แต่เขากดเองขึ้นจบเลยเนาะ
จบ
เดี๋ยวมันขึ้นเองกันเนาะ
นี่เหมือนสัญญาณมันจะติดไง
เบิดเอาเบิดสัญญาณ ผมลองมาไล่เบิ้งไงผมลองมาไล่ทั้งเฟซเบิ้งนะทั้งเพจเบิ้งคนเบิ้งน้อยๆเอง200 กว่าคน แล้วอะไรตั้งหลายชั่วโมง
บรรยากาศโดยรอบนะฮะโดยรอบวัดนะครับ